วันนี้มาดูสรุปรวบรวมธนาคารประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคาและเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวตามนโยบายของแบงก์ชาติ ซึ่งจากกรณีธนาคารกสิกรไทยได้ออกมาประกาศปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำสูงสุด 0.5% และดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ 0.25% เพื่อรักษาเสถียรภาพด้านราคาและเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวตามนโยบายของแบงก์ชาติ ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมปี 2565 ซึ่งล่าสุดได้มีการรวบรวมธนาคารต่างๆที่ประกาศเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำและเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ ซึ่งนอกจากธนาคารกสิกรไทยแล้วยังมีธนาคารกรุงเทพ ทหารไทยธนชาต กรุงศรีอยุธยา ไทยพาณิชย์ และธนาคารกรุงไทย โดยอัตราดอกเบี้ยที่ปรับเพิ่มนั้นมีดังต่อไปนี้ คือธนาคารกรุงเทพเงินฝากประจำปรับขึ้น 0.15 ถึง 0.5% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายใหญ่ปรับเพิ่ม 0.3 ถึง 0.4% ส่วนธนาคารกสิกรไทยปรับเพิ่มเงินฝากประจำ 0.1 ถึง 0.5% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายใหญ่ปรับเพิ่มขึ้น 0.25% ส่วนธนาคารทหารไทยธนาชาติหรือ TTB ได้ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 0.15 ถึง 0.8% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายใหญ่อยู่ที่ 0.2 ถึง 0.25% ทางด้านธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 0.1 ถึง 0.5% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายใหญ่ปรับเพิ่ม 0.25% ทางด้านธนาคารไทยพาณิชย์ได้ปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 0.5% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายใหญ่อยู่ที่ 0.25% ด้านธนาคารกรุงไทยปรับเพิ่มเงินฝากประจำอัตราดอกเบี้ย 0.15 ถึง 0.825% ส่วนอัตราดอกเบี้ยเงินกู้รายใหญ่ปรับเพิ่ม 0.25% ซึ่งหลังจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีกรอบที่ 0.25% ไปอยู่ที่ 1% โดยปฏิเสธไม่ได้ว่าใครที่กู้หนี้ยืมสินและใครที่ต้องผ่อนบ้านต้องได้รับผลกระทบเพราะว่าดอกเบี้ยของธนาคารอาจจะกระโดดขึ้นตาม ซึ่งในปี 2565 นี้ยังเหลือการประชุมกนง.อีกหนึ่งครั้งในรอบปกติ ยกเว้นจะมีรอบพิเศษเกิดขึ้น โดยนักเศรษฐศาสตร์จากหลายสำนักวิจัยได้คาดกันว่าถึงอย่างไรก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างน้อย 0.25% อีกครั้ง ทำให้สิ้นปี 2565 ดอกเบี้ยนโยบายจากแบงก์ชาติจะอยู่ที่ 1.25% ซึ่งสอดรับกับที่แบงก์ชาติได้ส่งสัญญาณว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอย่างค่อยเป็นค่อยไป หรือพูดง่ายๆ คือค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยเพื่อไม่ให้เกิดแรงกระชาก เพราะหากขึ้นแรงไปเครื่องยนต์เศรษฐกิจอาจจะชะงักได้ และบรรดาลูกหนี้เงินกู้ทั้งหลายอาจจะจมกองหนี้มากขึ้นก็เป็นได้ และยิ่งไปกว่านั้นในปี 2566 หลายสำนักวิจัยเศรษฐกิจ เช่นสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทย ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ ธนาคารไทยพาณิชย์ และวิจัยกรุงศรีได้ประเมินว่าในรอบครึ่งปีแรกของปี 2566 แบงก์ชาติโดยกนง.จะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องแบบค่อยเป็นค่อยไปอีก 2-3 ครั้งในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในรอบครึ่งปีแรก ครั้งละ 0.25 ถึง 0.5% ซึ่งทำให้ดอกเบี้ยนโยบายจะกลับมาอยู่ที่ 1.75 ถึง 2.5% ซึ่งสิ้นปี 2566 จะสะท้อนถึงดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างแท้จริง โดยหลายคนจับตามองว่าการส่งผ่านนโยบายการเงินด้านดอกเบี้ยนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และรุนแรงขนาดไหน เพราะในการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมในรอบหลายปีของกนง.บรรดาธนาคารต่างๆก็ได้ตรึงอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยลูกหนี้ฝั่งเงินกู้ในช่วงที่ค่าครองชีพนั้นก็เพิ่มสูงขึ้นทั้งจากราคาน้ำมันและราคาสินค้าอาหารที่มีราคาแพงขึ้นแถมยังเพิ่งจบจากโควิดซึ่งยังมีอีกหลายครัวเรือนและภาคธุรกิจรายได้ยังไม่ฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติจนกระทบการชำระหนี้ก่อนหน้านี้จึงต้องมีมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ออกมารองรับกลุ่มที่ใกล้จะไปไม่รอดแต่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเมื่อขึ้นดอกเบี้ยนโยบายหน่วยงานกำกับดูแลอย่างแบงก์ชาติก็ย่อมอยากเห็นการส่งผ่านดอกเบี้ยไปยังธนาคารต่างๆซึ่งหมายถึงลูกค้าของธนาคารก็ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆในฝั่งเงินกู้และเพื่อให้เกิดความสมดุลในการบริหารจัดการต้นทุนก็จะขึ้นดอกเบี้ยฝั่งเงินฝากไปด้วยเรียกว่าขึ้นทั้งกระดานโดยคุณปิติดิษยทัตผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้ยอมรับว่ากนง.ขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้ทำให้ธนาคารพาณิชย์ต้องขึ้นดอกเบี้ยตามมาแต่อาจทยอยปรับขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปของแต่ละแห่งแต่เชื่อว่าธนาคารจะยังดูแลกลุ่มเปราะบางที่รายได้ยังไม่ฟื้นเต็มที่ถือเป็นเรื่องปกติในการส่งผ่านนโยบายที่จะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยของฝั่งธนาคารซึ่งนั่นทำให้สถาบันการเงินต่างๆทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยอ้างอิงทั้งฝั่งเงินกู้และเงินฝากซึ่งคนไทยจะได้รับผลกระทบมากที่สุดน่าจะเป็นฝั่งเงินกู้อย่างที่คนกู้สินเชื่อบ้านเพราะดอกเบี้ยอ้างอิงที่ปรับขึ้นสินเชื่อบ้านจะได้รับผลเต็มๆเนื่องจากใช้ดอกเบี้ยที่เรียกว่า MRR หรือดอกเบี้ยรายย่อยชั้นดีเป็นฐานการคิดคำนวณที่เรียกเก็บจริงเช่นเดียวกับภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดคำนวณจากฐาน MLR หรือดอกเบี้ยลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาและ MOR หรือดอกเบี้ยลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินบัญชีซึ่งหนักสุดคงจะเป็น SME เพราะต้นทุนที่สูงขึ้นทำให้กระทบต่อผลกำไรและการบริหารจัดการเงินที่ต้องหมุนเวียนให้ทันในยามที่ภาระหนี้นั้นเพิ่มขึ้นเหมือนกับครัวเรือนที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยบ้านแพงมากขึ้นและแบงค์ที่นำร่องขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้คือธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก 0.1 ถึง 0.5% ต่อปีและปรับขึ้น MLR 0.4% MOR เพิ่มขึ้น 0.375% และ MRR เพิ่มขึ้น 1.3% ในขณะที่ธนาคารของรัฐอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์ประกาศก่อนว่าขอตรึงดอกเบี้ยบ้านไว้จนถึงสิ้นปีนี้และอาจปรับเพิ่มในครึ่งปีแรกของปี 2566 ตามตลาดเหมือนกับธนาคารออมสินที่เลือกช่วยลูกค้าไว้ก่อนโดยไม่ปรับดอกเบี้ยขาเงินกู้แถมยังปรับเพิ่มดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ซึ่งถือเป็นการช่วยไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปมากกว่านี้ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นหลังจากกนง.ได้ประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% ในครั้งนี้ทำให้ค่าเงินบาทในรอบ1เดือนที่ผ่านมามีทิศทางอ่อนค่ามากในรอบกว่า 16 ปียิ่งอ่อนค่าร่วงแรงหนักเข้าไปอีกจนพุ่งทะลุ 38 บาทต่อดอลลาร์ไปไกลซึ่งสิ่งนี้จะยิ่งเพิ่มต้นทุนให้กับภาคธุรกิจโดยเฉพาะผู้นำเข้าสินค้าเนื่องจากเมื่อแปลงค่าเงินบาทเป็นดอลลาร์จะทำให้กำไรที่ได้รับนั้นน้อยลงเพราะต้องควักเงินบาทมากกว่าเดิมและเมื่อเพิ่มต้นทุนให้ผู้ประกอบธุรกิจแล้วสุดท้ายก็ผลักภาระส่วนนี้มาให้ผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยการปรับขึ้นราคาสินค้าเพื่อรักษาผลกำไรเอาไว้โดยจากการประเมินผลกระทบค่าเงินบาทต่อภาคธุรกิจของศูนย์วิจัยกสิกรไทยโดยค่าเงินบาทอ่อนค่า 10-15% กระทบต่อต้นทุนนำเข้าของภาคอุตสาหกรรมเฉลี่ย 2.2% ทำให้หลังจากนี้จะเห็นผู้ประกอบธุรกิจออกมาเรียกร้องแบงก์ชาติซึ่งถือเป็นผู้ดูแลนโยบายการเงินส่วนนี้และมีเครื่องไม้เครื่องมือแบบที่เรียกว่าจัดการได้แต่ความยากคงอยู่ที่ทำอย่างไรไม่ให้กระทบกับคนไทยอีกฝั่งหากใช้ยาแรงหรือขึ้นดอกเบี้ยแบบรุนแรง 0.5% อย่างที่นักเศรษฐศาสตร์หลายคนได้มองไว้ซึ่งเรียกว่าภาระต้นทุนทางการเงินของครัวเรือนและภาคธุรกิจก็ต้องเพิ่มขึ้นไปอีกยิ่งดอกเบี้ยขาขึ้นยิ่งซ้ำเติมหนักและเชื่อว่าจะยังไม่หยุดแค่นี้เพราะในปี 2566 อย่างที่ทราบกันว่าแบงก์ชาติได้ให้เหล่าบรรดาธนาคารพาณิชย์ที่มีพอร์ตเงินฝากได้กลับมานำส่งเงินให้กองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินที่ 0.46% หลังจากให้ส่วนลดครึ่งหนึ่งหรือเก็บ 0.23% ในช่วงโควิดเพื่อช่วยเหลือต้นทุนและนำส่วนนั้นมาช่วยลูกหนี้ในยามลำบากแต่เมื่อขณะนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นทุกอย่างเริ่มกลับมาปกติทำให้แบงก์ชาติได้เรียกเก็บเต็มจำนวนอีกครั้งทำให้ต้นทุนธนาคารเพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้ก็ต้องเพิ่มตามและนอกจากนี้สัญญาณของกนง.ที่ขึ้นดอกเบี้ยยังคงมีอยู่ในปี 2566 ทำให้ธนาคารพาณิชย์ทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้แม้ว่าสภาพคล่องมีอยู่มากขึ้นอยู่สูงก็ตามซึ่งลูกหนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเพราะต้องจ่ายหนักเพิ่มขึ้นจึงต้องติดตามความเสี่ยงการชำระหนี้คืนของลูกหนี้และอาจกลายเป็นหนี้ด้อยคุณภาพหรือ NPL ในอนาคตได้ซึ่งศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ประเมิน NPL เอาไว้ที่ 2.9 ถึง 3.1% ในปี 2566 จากปัจจุบันอยู่ที่ 2.88% เพราะอาจขึ้นได้บ้างจากเศรษฐกิจที่ฟื้นไม่ทั่วถึงรายได้ฟื้นไม่เต็มที่แม้มีมาตรการปรับโครงสร้างหนี้และมาตรการแก้หนี้ต่างๆก็ตามสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ